Wisdom เอ ไอ เป็น เอ ไอ ที่จะช่วยสร้างคอนเทนต์ความรู้สั้นๆ ที่เหมาะมากกับการเอาไปสร้างแบรนด์นะครับ ไปอัดวิดีโอเพื่อสร้างตัวตนสร้างความเป็นผู้เชี่ยวชาญทำให้เราดูเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงแบบนี้ได้ดีมากเลยนะครับ วิธีใช้งานง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องเขียน prompt นะ สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือมาใส่อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ผมมีขายสินค้าเกี่ยวกับแมว หรือผมอยากจะสร้างตัวตนให้ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแมวเนี่ยนะครับ ผมก็มาใส่อะไรที่เกี่ยวกับแมว ก็คือแมวเลยก็ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มาเลือกรูปแบบคอนเทนต์นะครับ ซึ่งก็มีให้เลือก สิบ รูปแบบเลยนะครับไล่ตั้งแต่ Fun Fact นะครับ Case Study นะ เป็นคำถามที่คนพบกันบ่อยๆ การเปรียบเทียบอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเลือกสักอันหนึ่งได้เลย เช่น สมมติว่าผมลองเลือก Checklist อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด submit นะครับ แล้วเจ้า Wisdom เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นจากการแนะนำไอเดียสำหรับการเอาไปสร้างคอนเทนต์สั้นๆนะที่เป็น checklist อ่ะพอเราสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ไอเดีย checklist ออกมาเนี่ยนะครับ สิบ อย่างนะครับ ก็ลองมาดูตัวหัวข้อแล้วก็อ่านดูก็ได้นะครับ ว่าไอ้ checklist เนี่ยถ้าเขียนออกมาเป็นคอนเทนต์แล้วเนี่ยมันจะพูดประมาณไหนนะครับ สมมติว่าชอบอันไหนก็สามารถที่จะมาคลิกคัดลอกอย่างสมมติผมชอบอันนี้การเตรียมตัวรับแมวใหม่ก็กดคัดลอกกดโอเค แล้วก็ไปให้เขาเขียน bite size content ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าอะไรที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่เราก็ไม่ต้องกรอกไม่ต้องเลือกซ้ำนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือในช่องไอเดียตรงนี้นะครับ เอาไอ้ที่เรา copy เมื่อสักครู่เนี่ยมา paste นะครับ มาเลือกความยาวนะ ก็มีความยาวคอนเทนต์ให้เลือก สี่ อย่างนะครับ สมมติผมลองเลือก สองร้อย คำอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเพศนะครับ ที่จะทำให้คอนเทนต์ที่เขียนออกมาเนี่ยมันจะมีพวกคำระบุเพศ เช่นผมนะครับค่ะอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องเลือกก็ก็ก็ไม่ต้องเลือก แล้วก็กด submit ได้เลยนะ รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะเขียนคอนเทนต์สั้นๆนะเกี่ยวกับ checklist สำหรับการเตรียมตัวรับแมวใหม่ให้ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ไอ้เจ้าคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ headline ที่ ดึงดูดความสนใจได้นะครับ แล้วก็จะมีกี่ข้อกี่ข้อก็แล้วแต่ เอ ไอ เขาจะ generate มาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็สามารถที่จะคัดลอกแล้วก็เอาไปใช้งานเอาไปโพสต์ หรือว่าเอาไปอัดวิดีโอเป็นสคริปต์แบบนี้ได้เลย ใครที่ต้องการทำคอนเทนต์สร้างแบรนด์เพื่อทำให้ผู้ติดตามเรารู้สึกว่าเอ้ยเรารู้ลึกรู้จริง เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น Wisdom เอ ไอ เนี่ยน่าจะช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้อย่างไม่จำกัด แล้วก็เขียนคอนเทนต์ได้ดีมากๆ ถ้าสนใจใช้งานเจ้าตัวนี้ก็สมัครที่ด้านล่างได้เลยนะครับ